วันนี้เราจะมาทดสอบกระสุนในตระกูล Shell Shock ของ Bullet Master กันครับ โดยตัวแรกจะเป็น Shell Shock ARX ซึ่งเป็นหัวกระสุนแบบ Metal Polymer Matrix น้ำหนัก 65 เกรน ที่ออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบาและไม่มีการแตกตัว เน้นใช้งานป้องกันตัวในพื้นที่อาคารหรือเขตชุมชนโดยเฉพาะ ถัดมาคือ Shell Shock XTP ซึ่งใช้หัวกระสุนแบบ Jacket Hollow Point จาก Hornady น้ำหนัก 147 เกรน ที่เมื่อยิงออกไปแล้วจะมีการเปลี่ยนรูปและลดความเร็วลงเพื่อไม่ให้เกิดอำนาจทะลุทะลวงที่มากเกินไป หรือว่า Over Penetration โดยในการทดสอบเราจะเปรียบเทียบกับกระสุน Full Metal Jacket ของ Bullet Master เอง ว่าแล้วไปลุยกันเลยครับ โพรงบาดแผล ในการทดสอบนี้เราต้องการจะดูว่ากระสุนแต่ละประเภทนั้น เมื่อยิงวัตถุที่มีความอ่อนนุ่มแล้วจะสร้างบาดแผลได้มากน้อยแค่ไหน โดยเราเริ่มจากการยิงเจ้า ARX เข้าไปยังก้อน Ballistic Gel ก่อน ซึ่งเราจะเห็นว่ากระสุนมีการสร้างโพรงบาดแผลขนาดใหญ่เป็นทางยาว และทะลุผ่านออกไปโดยที่ยังมีคลื่นอากาศบางส่วนย้อนออกมาจากทางปากแผล ซึ่งนั่นอาจจะแสดงให้เห็นว่ากระสุนชนิดนี้ ให้ทั้งความเร็วและแรงปะทะในตัวเดียวกัน ถัดมาคือการยิงกระสุน XTP บ้าง ซึ่งก็ให้ผลที่แตกต่างมากพอสมควร โดยกระสุนได้สร้างโพรงบาดแผลขนาดใหญ่ในช่วงสั้นๆ เนื่องจากหัวกระสุนมีการเปลี่ยนรูป ก่อนที่จะหมดความเร็วและฝังอยู่ด้านใน ซึ่งบ่งบอกได้ว่ากระสุนชนิดนี้เมื่อกระทบกับวัตถุใดๆแล้ว ความเร็วของกระสุนจะตกลงอย่างรวดเร็ว และสุดท้ายคือลูก Full Metal Jacket ที่สร้างโพรงบาดแผลได้น้อยที่สุด โดยไปสร้างบาดแผลในช่วงท้ายก่อนที่จะทะลุผ่านก้อนเจลออกไป ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากระสุนชนิดนี้มีความเร็วต้นที่สูงมาก แต่มีแรงปะทะที่ต่ำ ซึ่งเมื่อเอาภาพช้าของกระสุนทั้ง 3 ชนิดมาเปรียบเทียบกัน เราจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนขึ้นครับ อำนาจทะลุทะลวง ในการทดสอบนี้มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับผมครับ โดยในตอนแรกผมคาดหวังว่าเมื่อเรายิงเจ้า ARX ใส่อิฐมวลเบานั้น หัวกระสุนซึ่งเป็นวัสดุผสมที่ดูเผินๆจะเหมือนพลาสติก น่าจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ ซึ่งนอกจากมันจะทะลุผ่านก้อนอิฐไปได้เพียงก้อนเดียวแล้ว หัวกระสุนที่ยิงออกไปก็ยังคงสภาพเดิมไม่เปลี่ยนรูปเลยแม้แต่น้อยครับ ทีนี้เรามาลองลูก XTP ดูบ้าง อันนี้ก็เซอร์ไพรส์ผมอีกแล้วครับท่าน โดยเจ้า XTP เนี่ยที่ดูเหมือนจะมีความเร็วไม่สูงมากตอนยิงใส่ ballistic gel ดันทะลุก้อนอิฐไป 2 ก้อนซะอย่างนั้น ซึ่งหลังจากทดสอบแล้วมันก็ทำให้เกิดอาการแบบอีหยังวะ เกิดขึ้นกับผมทันที แล้วก็ถึงตาของ Full Metal Jacket ซึ่งเป็นไปตามที่คาดการไว้ ด้วยความเร็วที่สูงหรือที่ชาวบ้านเรียกว่า คมทำให้สามารถทะลุผ่านก้อนอิฐได้ 2 ก้อน ก่อนที่จะฝังเข้าก้อนที่ 3 ซึ่งถ้าเราเอาภาพช้าทั้งหมดมาเปรียบเทียบกัน เราก็จะเห็นว่าเจ้า ARX นั้นมีอำนาจทะลุทะลวงที่น้อยกว่าเพื่อน ซึ่งอาจจะมาจากการใช้หัวกระสุนที่เบาเพียง 65 เกรน อำนาจหยุดยั้ง ทีนี้เรามาดูเรื่องอำนาจหยุดยั้งหรือ stopping power กันดีกว่าครับ ซึ่งในส่วนนี้ ARX สามารถทำได้ดี โดยจากภาพช้าเราจะเห็นว่าแตงโมมีการแตกออกเป็นเศษเล็กๆ แสดงให้เห็นถึงแรงอัดมหาศาลที่เกิดขึ้นจากหัวกระสุน ส่วน XTP ก็ไม่ได้น้อยหน้าครับ เพราะสามารถฉีกลูกแตงโมออกเป็นชิ้นๆ ตามลักษณะการหมุนควงของเกลียวลำกล้องได้เป็นอย่างดี ซึ่งปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ลูกแตงโมแตกออกเป็นชิ้นนั้น ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากการเปลี่ยนรูปของหัวกระสุน ซึ่งสร้างแรงอัดภายในลูกแตงโมจนแตกออกมานั่นเองครับ ส่วน Full Metal Jacket นั้นให้ผลลัพธ์ที่ไม่น่าประทับใจมากนัก โดยถ้าดูจากวิดีโอก็จะเห็นว่าแตงโมมีการแตกออกเช่นเดียวกับกระสุนชนิดอื่นๆ แต่ถ้าสังเกตจากภาพช้าเราจะเห็นว่าลูกแตงโมนั้นมีการแตกออกเป็นแนวยาว ซึ่งหมายความว่าความเร็วของกระสุนที่มีมากเกินไปจนไม่สามารถสร้างแรงอัดภายในได้มากพอ ซึ่งเมื่อนำภาพช้าทั้งหมดมาเปรียบเทียบกัน เราก็จะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการทดสอบกระสุนคลิปนี้ และเนื่องจากการทดสอบนี้ต้องใช้ข้อมูลเชิงลึกค่อนข้างมาก หากมีข้อมูลใดผิดพลาด ผมขอน้อมรับไว้ปรับปรุงในคลิปหน้านะครับ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ